โรงเรียนดิษลีจากจังหวัดสมุทรปราการ มาลุ้นพร้อมๆกันครับว่า พวกเขาจะสามารถช่วงชิงบัลลังก์ได้หรือไม่
พร้อมแล้วค่ะ ไปพบกับโรงเรียนดิษลีจากจังหวัดสมุทรปราการกับบทเพลงเคียวเกี่ยวใจค่ะ
หนาวแล้วนะพี่จ๋าสัญญิงสัญญา ยังจำได้ไหม หนาวจนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจเฝ้าแต่รอ น้องคอยพี่อยู่นะ เฮมัน ปีหน้า จะมาสู่ขอ น้องนั้นยังเฝ้ารอเข้ารวงชูช่อ มันรอลมลวง ฝากใจไว้ กับเดือนให้ดาวคอยเตือนให้เดือนคอยห่วง น้องนั้นไร้คู่ควง ลมหนาวพัดร่วงมันร่วงที่รอเขียว ท้องฟ้ายังเกลื่อนดาวท้องนา ต้นข้าว ยังชูช่อเขียว น้องคอยพี่คนเดียวเห็นเดือนดวงเสียวมันเขียวคอยเกี่ยวใจ
โอ้โห จิ้มลิ้มอ่ะ
ตัวเล็กๆก็น่ารักอ่ะ
ตัวนิดนึง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลวันทิพย์บุญทอง ชื่อเล่นชื่อพันธ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนดิษลี ตำบลบางปูใหม่ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
กี่ขีดกี่ขีดลูกน้ำหนักเนี่ยลูกเอ้ย
ตื่นเต้นไหม กี่ขีด ตัวเบามาก ตื่นเต้นไหมคะลูก
ตื่นเต้นค่ะ
แต่หน้ายิ้ม
รู้ไหมคะลูกว่าคนแต่งเพลงเพลงนี้หน้าตาหล่อไหม
หล่อค่ะ
ไอ้ยะ
อ๋อค่ะน้องบอกว่ารอแต่ปากห้อยค่ะ
ผมจะไม่เถียงครับผมมีหน้าที่สะดุ้งรับ เชิญเลยครับ
ค่ะ
พี่ฝนค่ะวันนี้น้องๆเป็นยังไงบ้างคะ
พี่ฝนชอบเสียงนาสิกของน้องพันธ์นะคะ นาสิกสวยงามมาก มีผ่อนหนักผ่อนเบานะคะ แต่ต้องอาจจะไปเพิ่มเติมตอนช่วงเสียงต่ำต้องไปฝึกเพิ่มเติมนะคะ แต่วันนี้ถือว่าน้องพันธ์ทำได้ดีทีเดียวพี่ฝนชอบมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มาเรื่องของโชว์ค่ะคุณโรเบิร์ตค่ะ
อันดับแรกเลยก็เรื่องของการแต่งหน้านะครับ น้องพันธ์ก็แล้วก็แดนเซอร์ทุกคนนะแต่งหน้าอ่อนสวยมากเลยลูกสวยทุกคนเลย แล้วก็ในเรื่องของลายการเต้นสัญลักษณ์มือ สัญญานิ้วก้อยเล็กๆอะไรเงี้ยมีท่าทางสื่อสารดีนะครับลายการเต้นสวยสะอาดโดยรวมแล้วไม่มีอะไรที่รกหูรกตาเลย แล้วก็อาจจะมีนิดนึงการจัดระเบียบแขนอาจจะมีบางคนมีงอบ้าง ไม่ยืดลายให้สุดนิดๆหน่อยๆโดยรวมดูดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าทีมนี้นะ เอาเคียวเกี่ยวใจครูไปเลย
โอ้ คุณผู้ชมครับเราต้องการแค่2โรงเรียนเท่านั้นนะครับที่ทำคะแนนได้สูงสุดนะครับเข้าไปชิงแชมป์ประจำเทอมที่4นะครับ อย่างโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยจังหวัดเพชรบุรีนะครับทำไป 7.8 นะครับอยู่บัลลังก์ที่2นะครับส่วนโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบางกะดีนะครับทำไปนะครับ 9.1 ผมกำลังจะบอกอย่างนี้นะครับ 9.1 ที่อยู่บัลลังก์ที่1โรงเรียนเทศบาลตำบลบางกระดีนะครับจังหวัดปทุมธานีบัลลังก์ที่1นะครับ ยังอยากอยู่ไหมลูก อยากอยู่งั้นบัลลังก์ที่1อยู่ที่เดิมครับ แต่ตอนนี้เหลือบัลลังก์ที่2นะครับต้องมาลุ้นนะครับ และ โรงเรียน ดิษลีจังหวัดสมุทรปราการ ทำคะแนนไปได้ 9.07 คะแนนครับ
เกือบ 9.1 นะคะ 9.07
ก็ขอขอบคุณคุณแม่ที่คอยสนับสนุนหนูเต็มที่ค่ะ ขอบคุณคุณครูทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณคุณครูเบิร์ตแล้วก็คุณครูฝนด้วยค่ะ
ค่ะ
โรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยจากเพชรบุรีนะคะ ก็ต้องกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยความรู้สึกนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นไงครับความรู้สึกตอนนี้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
อันนี้ก้าวแรกของพวกเรา พวกเราจะกลับมาอีกครับ
โอ้โห โดน
ส้มจะรอนะครับ สัญญาแล้วนะครับ สู้ไหมครับ
สู้ครับ
โอ้
เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ โรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะ รับทุนการศึกษาจากชุดเครื่องนอนโตโต้ จักรยาน LA และเบอร์กามอต Detoxify แชมพู 10,000 บาทค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญน้องๆไปพักผ่อนเลยค่ะ
เชิญเลยลูก เชิญเลยลูก บ๊ายบาย แล้วเจอกันพบ บ๊ายบาย สู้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 
แล้ววันนี้นะคะน้ำดื่มช้างค่ะ ได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆนะคะ จึงขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องๆจากโรงเรียนวัดดอนไก่เตี้ยค่ะ สู้ต่อไปนะคะ ทางน้ำดื่มช้างค่ะ จึงมอบทุนการศึกษาให้ 5,000 บาท พร้อมกับน้ำดื่มช้างนะคะ อีก 1,000 ขวดค่ะ ให้กับน้องๆนะคะ ไปดื่มกันที่โรงเรียนเลยลูก
แม่คุณผู้ชมครับ นี่ขนาดแค่เริ่มต้นเทอมที่ 4 ยังสนุกสนานเข้มข้นกันขนาดนี้ น้องๆทั้งสองโรงเรียนที่อยู่บนบัลลังก์ก็อย่าเพิ่งดีใจไปครับ เพราะเรายังเหลืออีกหลายโรงเรียนที่กำลังต่อแถวเข้ามาชิงบัลลังก์กัน ต้องมาลุ้นกันต่อสัปดาห์หน้าล่ะครับสำหรับช่วงชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์ ช่วงนี้พักกันสักครู่ แล้วกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
ผมพูดจริงจัง ผมไม่มีตลกกับหัวละเครียด
อ๋อจริงจังตองแก่นชอบดู
ใช่ นั่นชินจัง อะไรเนี่ย